เมนูวันนี้แกงจืดผักกาดดองหมูสามชั้นนะคะ แล้วก็ซี่โครงผัดพริกแกงสะตอค่ะ ใส่หมูสามชั้นลงไปนะคะ ตามด้วยกระเทียมรากผักชีพริกไทยค่ะ ตามด้วยคนอร์ค่ะ น้ำตาล ซอสฝาเขียว ตามด้วยผักกาดดองค่ะ แล้วก็เติมน้ำเปล่าค่ะ แก้วจะตุ๋นทิ้งไว้ประมาณสัก 20 นาทีนะคะ แกงจืดหมูสามชั้นผักกาดดองก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาทำผัดพริกแกงซี่โครงค่ะ แก้วก็จะเอาซี่โครงลงไปต้มนะคะ แก้วจะต้มทิ้งไว้ประมาณสัก 30 นาทีนะคะ ครบ 30 นาทีแล้วนะคะ แก้วก็จะเอาไปล้างน้ำเปล่าทำความสะอาดนะคะ ใส่น้ำมันค่ะ พริกแกงเผ็ด ตามด้วยซี่โครงหมูค่ะ ปรุงรสน้ำตาล ผงปรุงรส น้ำปลา ซอสหอย ซอสฝาเขียว เติมน้ำเปล่านิดหน่อยค่ะ ใส่ใบมะกรูด พริกชี้ฟ้า สะตอค่ะ
เอาช้อนกลาง ระวัง ระวัง
ระวังหก อันนี้หนูก็ไว้ใส่กระดูก อันนี้ก็ได้
จานตั้งเล็ก
ได้ ฝนตกแล้ว
หลับสบาย วันนี้วันอะไร
วันนี้วันอาทิตย์ ปิดหน้าต่างแล้วใช่ไหม สตอไหม
กินไม่เป็น
ลองดูสิ ดีนะเมื่อกี้ที่ไปเก็บผ้าทัน มีอีกในหม้อ
ชอบกินแต่อันนี้
ใบเหรอ
กรอบๆ ไม่ชอบ ยังไม่ละเอียด
เลิศเนาะ
เอาใบมา
หนูก็เอาไปนี่ เอาไหม
ไข่
อุ๊ย นี่น่าจะกินได้นะ
นี่
ต่อสิ ตกหนักอยู่นะ
ใส่มาทำไม
มาให้
เอาไหมนี่ แกะให้ หืม
เนี่ยกินเยอะเหรอ ขอกินไอ้เม็ดดำๆ
เอาใส่นี้แหละ เขาเรียกว่าเม็ดพริกไทย